ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีชายกำพร้าผู้หิวโสมเขาบ่ได้กินข้าวมาหลายวันจนมามื้อนี้เขาได้ปลาตัวหนึ่งที่ได้จากการไปใส่เบ็ดเขาดีใจและเอาปลาตัวนั้นมาปิ้งกิน เฮ้อว่าสิบ่ได้กินปลาแล้วมื้อนี้ มานเสยไว้ อดข้าวมาตั้งหลายวัน ในที่สุดก็จะได้กินข้าวแล้วถ้าอยู่นี่ก่อนเด้อน้องปลาเดี๋ยวอีกสิบนาทีคอยมายาม อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะเฮ้อกูก็เว้าซ้ำมันยางได้เว้ยเฮ้อไปดีกว่า
ข้าวเย็นวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้หมอดูบอกผมว่าผมนั้นจะหิวข้าว มาดูข่าวต่อวันพรุ่งนี้ดูซิผมจะหิวไหม
โอ้ยจะแม่นไร้สาระอีหลีเว้ย กูจำเป็นต้องฮู้เรื่องของมึงบ่มานักข่าว เฮ้อ แม่นเสียงอีหยังวะเฮ้มีคนอยู่ห้องครัวบ่ถ้าบ่มีละตอบด้วย เอ้เว้ย มันบ่เห็นตอบกูเลย ไปเบิ่งดีกว่านั่นล่ะครับในระหว่างที่แฮนซัมกำลังนั่งดูทีวีอยู่ดีๆเหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับแมวได้ลักกินปลาเขา เอาเฮ้ยมังแมวนั่นปลากู มึงมาให้กูจับซะดีๆ นั่นอย่าหันหน้าหนีเฮ้ย อ้าว เออ เออใสยังเหลือบ่ โอ้ไม่นะปลากูแล้วกูสิเอาหยังกินละบาดนี้จังแม่นเกิดมาจนแล้วมีแต่เรื่องลำบากเนาะ มึงเด้อมักแมว มึงอย่าให้กูเห็นเด็ดขาด ถ้ากูเห็นแล้วมึงตายแน่นอน อ๋อ หัวปลายังอยู่ ดี ถ้านั้นมันก็คงจะมากินอีกแน่นอนมึงโดนกูแน่ไอ้เหมียว เมื่อแฮนซัมสังเกตเห็นว่าหัวปลายังคงอยู่เขาก็คิดว่าแมวตัวนั้นต้องกลับมากินปลาตัวนี้อีกแน่นอนและแล้วมันก็เป็นคือเขาคิดไว้อีหลีแมวตัวเดิมได้กลับมาและพุ่งเข้าไปกินปลาตัวเดิม ในที่สุดมึงก็กลับมาเป็นคือกูคิดไว้อีหลี เฮ้อมึงโดน ฮะจับ แน่ ได้แล้ว มึงเก๋าบ่หามึงเก๋าบ่หาเฮ้อ เจ้าว่าเจ้าเก๋ากับข่อยบ่ มึงสิให้กูเฮ็ดจังไดกับมึง เฮ้ยคันสิขาทิมก็เสียดายอ่าใส่ กูสิกินแมว แต่ว่า รสชาติสิแซ่บบ่วะบ่แซ่บก็กินไปแล้วเว้ยแนวหิวเนาะ เออฮ่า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 
อืม โห
เนื้อแมวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งนิ่มทั้งหอม อืมต่อไปนี้จะไม่หาปลากินอีกแล้วเพราะแมวมันดีต่อใจ มันใช่เลยอ่ะนี่แหละชีวิตที่เขาต้องการเออ และหลังจากแฮนซัมได้สัมผัสกับเนื้อแมวเขาก็รู้สึกติดใจและบ่กลับไปกินเนื้อปลาอีกเลยจากนั้นมาแมวในบ้านก็ถูกแฮนซัมจับไปบ่ว่าจะอยู่ไสอยู่ไสก็บ่พ้นสายตาของแฮนซัมฮ่าฮ่าฮ่าเนื้อแมวอร่อยดี
แมว
อ่าเจ้าของไม่อยู่ มานี่
แมว
เฮ้อได้อีกหนึ่งตัว คิดแล้วว่าอยู่บนนี้แล้วจะรอดเออเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้
แมวแมวเจ้าอยู่ไหนไอ้แมวน้อยไม่เห็นตั้งหลายวันแล้ว เอ๊ะไปใส่วะ อีบอยอีบอแมวไปใส่วะ
เฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้สงสัยมันนอนบนหลังคามั้ง
อ๋อไม่นะแมวเลี้ยวกินบนเฮือนนอนบนหลังคา
อย่ายึดติดกับคำสุภาษิตมากสิลูกบางครั้งคำพวกนี้ก็ใช้กับสัตว์ไม่ได้
หรอครับพ่อ
ใช่แล้ว
จักแมนจักบออยู่บนหลังคาคันอยู่ทางนั้นมันบ่ลงแต่ดนละบ่
<laughs> คือสิแซบเนาะอืม วันนี้ดีได้แมวตัวใหญ่มากเลย มานี่ อืม โอ้ โอ้ แซบเว้ยแซบ พิซซ่าหนักงูเห่ายังเป็นรอง ลาบป้าตองอย่าเอามาเปรียบเทียบ พอปิ่งแมวกินเรียบถ้าเอามาเทียบของสู่บ่ไหวสุขอย เมื่อแฮนซัมกินแมวได้สักพักเขาก็พบอาการผิดปกติจากร่างกายของตนเหรอ เอ๊ะคือหูสึกคันโตวะ เออนั่น คือแสบๆคันๆเบื้องนี้อีกโอ้โอ้ยตายแล้วมันเป็นอีสังวะ หรือว่านี่เป็นอาการผิดแมว เฮ้อ ผิดกะยามันเถอะเว้ย ของแสบแบบนี้พิษกะย่อมกิน <laughs> สุโขย นั่นแหละครับถึงแฮนซัมจะมีอาการที่แสบคันจากการกินแมวแต่ว่านั่นก็บ่สามารถเฮ็ดให้แฮนซัมหยุดกินแมวได้เลยเมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านเริ่มเอะใจกับแมวของตนพอแมวของพวกเขาหายไปหลายวันก็หาบ่เห็นเฮ้ยนายบ้านสิเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้นี่ แมวข่อยหาบ่เห็นหลายวันแล้วโอ้ยน้องเอ๋ย แมวข่อยก็หายไปคือกันเบิ่งที่ลูกข่อยนั่งไห้หมดมือหมดเว้น บ่ฮู้บ่เห็นบ่เห็นร่องรอยเลยบ่นายบ้าน ข่อยว่ามันคงบ่หนีแต่เฮือนเองดอกเพอแมวของทุกคนภายในบ้านก็หาบ่เห็นบ่ฮู้บ่ฮู้ เดี๋ยวได้ข่าวได้ข่าวสิแจ้งไปอีกเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งอีกแล้ว เออเป็นจังไดล่ะบอกแน่เด้อโอเค
คันสิยืนบังหน้าฮ้านปานนี้บ่ซื้อช่วยจักสิยืนหาสแต็กหยังดอก
เฮ้ย ช่วงนี้แมวหายากเว้ย สิไปหาแมวแถวใดวะ เฮือนป้าติ๋มก็บ่มีเฮือนป้าวันดีก็หาบ่เห็นหรือว่า อ๋อ เหลืออีกทีหนึ่งที่ยังบ่ได้ไปเมื่อแมวภายในบ้านเมิดไปแฮนซัมจึงอึดหิวและเขาไปหาแมวอยู่ในวัดแทน นี่คงเป็นความหวังสุดท้ายของผู้บ่าวกินแมว บางที่ชาวบ้านอาจจะเอาแมวมาปล่อยแถวนี้เฮ้อ อาฮ่านั่นไงแมวมามามาให้ข้าจับซะดีๆ
แมวแมว
เฮ้ยหยุดอย่าร้องสิวะ เดี๋ยวหลวงพ่อก็ตื่นซะหรอก
แมว ฮะเสียงอีหยังมาดังตีสองเนี่ย นอนกำลังอิ่มๆอยู่ เฮ้ยแมวแมวแมว ใส่
ฮะ โอ้ยตายคู่บ้าออกมา
เสียงดังมาแต่ใสว่าวังยาเนี่ย ผู้ใดห้องเสียงดังหาโจรบ่ อยู่ในวัดในว่าก็บ่เว้นเนาะ
แมว
ฮะ แมว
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 แมววัดบ่
แมววัด
อ๋อแมววัด คอยลดคิดว่าอีหยังเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แมวแต่ใส่มาเว้าได้วะ
แมววัด
ยังอีกมันยังบ่เศร้าอีกเบิ่งก็สิจอบเบิ่งก่อนฮัชแวบ อืมแซ่บเว้ยแซ่บเอาแม่นหยังวะว้า ผู้บ่าวกินแมว
เมื่อครูบ้าได้พบเห็นผู้บ่าวกินแมวข้าวนั่นก็เรื่องลือไปถึงหูชาวบ้านชาวบ้านจึงได้พากันมาปรึกษาหารือว่าสิเฮ็ดวิธีใดจึงสิแก้ปัญหานี้ได้ มันเป็นจักสันอีหลีบ่ครูบาท่านเห็นผู้บ่าวกินแมวอีหลีบ่
อ่าใช่ ข้อยเห็นเต็มสองตาทำอิฐข้อยก็คิดว่านี่เป็นเสียงแมววัดแต่พอข้อยถามมันว่าแมวบ้านบ่มันก็ตอบข้อยว่าแมวบ้านเขาละเมิดตึบอีหลี แฮ่ๆตัวนี้ข้อยเว้าหยอกเด้ออย่าถือสากันได้ล่ะ
คอยว่าแล้วคอยว่าแล้วแมวข่อยหายตัวไปตั้งหลายวันก็หาบ่เห็นโอ้ไม่นะแมวกูตาย ไม่นะทอม ไม่นะเจอรี่ พ่อตามหาลูกมาหลายวันไม่คิดเลยว่าลูกจะจากไปไวขนาดนี้แบบนี้บ่ได้แล้วครับท่านครูบาเฮาต้องจัดการหมาผู้บ่าวกินแมวนี่ให้ได้อย่าปล่อยมันไปเด็ดขาดบ่ซั่นหมู่บ้านของพวกเฮาจะบ่เหลือแมวอีกเลย ใช่ แล้วพวกเฮาสิเฮ็ดวิธีใดกันล่ะข้อยพร้อมบวกอยู่แล้ว เอาก็เว้ามาติละจะยื่นมีดเฮ็ดหยัง
ถ้าข้อยเจอล่ะข้อยขออย่างเดียว
ขอหยังล่ะหำน้อย
ข้อยขอเปิดก่อน
ได้ ข้าสามาคิดแผนกันเถอะว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใด
เออ ข้อยนี่ว่าเลี้ยงยุงไว้ในวัดหลายๆพอจนมายุงก็ขบผู้บ่าวกินแมวจนตาย กูนี่ล่ะสิตายก่อน เป็นไข้เลือดออกวังยานี่ก็ยังบ่ทันเซาซ้ำ
คันสั่นก็ว่างกับดักหนูใส่ทางเขาวัดก็ได้พอโจรเหยียบมาถึงมันก็ดิ้นไปใส่บ่ได้เฮ้ยกับดักหนูได้ไว้บ่แม่นก้าวห่อนจะยึดโต๊ะผู้บ่าวกินแมวได้ คันสั่นเอาวิธีนี้บ่ ตดใส่กระบอกไม้ไผ่และหอยใส่ข้อแมวจากนั้นเมื่อโจรมาจับแมว พาละไงตดก็จะหล่นออกมาเมื่อมักโจรสูบดมเข้าไปก็จะสลบในทันทีแล้วตดผู้ใดล่ะจักสิเหม็นตดหมาหน่อยก็ได้เหม็นอยู่เขาเคยดมแล้ว
เอ้ามาว่าข่อยข่อยว่าเอาตดของพวกเฮาทั้งหมดนี่ล่ะ
หมาหำหน่อยเว้ามีเหตุผลเพราะฉะนั้นปฏิบัติการเลยพวกเขา
ได้
เมื่อพวกเขาคิดได้แนวนั้นพวกเขาก็บ่ล้อซ่าลงมือปฏิบัติการในทันที ไปทำแม่ไปหาแมวมาคัวมาลาบมาซั่วผักบัวหัวสิไข่สาวๆแล้วเขาบ่ได้สนใจเพราะว่าข่อยเป็นผู้บ่าวกินแมว
เดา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  เดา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 
เอื้อ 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 แหนซ้ำรู้สึกทรมานว่า ฮ้อนหน เจ็บปวดปวดตับปวดไต เหมือนอาการไข้จะกำเริบ อาการเฮาบ่เคยหนักแบบนี้เลยเออ คือทรมานแท้เด้ หรือว่านี่อาจเป็นอาการแพ้แมวไม่แต่ถึงจะแพ้แมวแฮนซัมก็จะบ่หยุดกิน เนื่องจากแฮนซัมกินแมวมาหลายโตเขาจึงหูซึกห่อนห้นทุกข์ทรมานเหมือนแมวที่เขากินหรือว่านี่อาจจะเป็นกรรมที่ตามมาถึงตัวเขา พอตกค่ำแฮนซัมก็ไปหาจับแมวในที่เดิมโดยที่บ่ฮู้ว่าตัวเขาเองนั่นกำลังจะถือกับดักเฮ้ยมีบ่นอแมวจักโตสองโต
แมว แมวแมว
อ่ะเฮ้ยมือนี้มีหนึ่งโตว่า ฮือฮือทางสะดวกบ่มีไผ มานี่ เฮ้ออ้าวอันนี้มันกระบอกอีหยังเนี่ย อู้ เฮ้อนี่มันกินตดชัด
ตาย
ๆและในที่สุดแผนของชาวบ้านก็สำเร็จกับดักตดของพวกเขามีประสิทธิภาพที่สามารถจับโจรได้ อ้าวมันถือกับดักแล้วจัดการพวกเขา
ไป โอ้อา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 
จัดการมันเลยพวกเราอย่าอ้อมมือซัดให้หนักๆไปเลยเอาให้หนำใจเลย
จานหนักๆเลยพวกเราจานหนักๆตายซ้ำมักเวน
ล้างแค้นให้ทอมแอนเจอรี่เอาอีกเอาอีก เจอเด้อเถื่อนาเฮ็ดอีกเด้อมึงเด้อ
หยุดเถอะโยม พอเถอะอาตมาคิดว่าเขาคงรับรู้และได้บทเรียนแล้วล่ะต่อไปถึงพวกเจ้าไม่ทำเขาแต่กรรมของเขาก็จะเล่นงานตัวเขาเอง
ได้ครับหลวงพี่นี่เห็นแก่หลวงพี่นะไม่งั้นมึงตายที่มาแม่สิตายให้เบิ่ง อ๋อแล้วอย่าคิดไปขโมยแมวที่ไหนอีกล่ะถ้าพวกเราเห็นอีก แกจะไม่มีแม้แต่ที่ซุบหัวนอน
<laughs>
ขอบคุณนะครับหลวงพี่ที่ช่วยผม แต่ช่วงนี้มีคนเอาแมวมาปล่อยไหมครับ
ฮิ ยังไม่รู้สำนึกอีกโอ้ย
แฮนซัมถึงเขาจะรอดพ้นในเทื่อนี้แต่ในจิตใจของเขานั่นก็ยังบ่ทันสำนึกเขายังอยากจะกินแมวต่อแต่ดูเหมือนว่าร่างกายของเขานั่นก็เริ่มทนบ่ไหวเพราะเจอแห้งเสียดทานของตีน
อ้า
ช่วยด้วยผมไม่ไหวแล้วพาผมไปโรงพยาบาลทีทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นผู้บ่าวกินแมวบาดเจ็บแต่พวกเขาก็บ่สนใจต่างคนก็ต่างเมินเสยรถแล่นมาเหยียบเขาเหยียบแล้วเหยียบอีกซ้ำบ่หนำยังถืองาไม้ตกใส่เฮ้อจะแม่นเวรกรรมอีหลีน้ออาฮาผู้บ่าวกินแมวถึงรถสน
อ้อ ฮ่าสมน้ำหน้ากันล่าหัวเจาะ
เฮ้ย กูบ่ตายง่ายๆดอกเว้ยเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ เมื่อแฮนซัมเริ่มทนบ่ไหวเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านป้าติ๋มครับป้าติ๋มช่วยผมแน่ครับช่วยผมแน่
หนีออกจากเฮือนกูเด้อมักซัวมักบ่ดี
อ้าวคือใจดำแต่น้อบ่ช่วยก็ยังมาเว้าให้ คุณหวานแหววครับคุณหวานแหววช่วยผมนะครับช่วยผมแน่เอาผมไปโรงพยาบาลที ผมไปต่อเริ่มสิบ่ไหวแล้ว
เอาหนีเด้อผู้บ่าวกินแมวหนีเด้อกินแมวกูเนี่ยใช่กูซวยอีกหอย หนี
เออ เป็นหยังคือบ่มีไผช่วยข่อยเลยคือใจจืดใจดำหมดบ้านว่าเอ้ยไปเองก็ได้บ่ง้อพวกมึงดอกนั่นแหละครับ ถึงแฮนซัมจะขอความช่วยเหลือจากไผก็บ่มีไผยื่นมือมาช่วยเลยเมื่อเป็นแนวนั้นแฮนซัมจึงเดินมาที่โรงพยาบาลโดยตนเองแต่ที่ร้ายไปกว่านั้นโรงพยาบาลก็ปิดประตูใส่เขาเป็นเหมือนว่าทุกอย่างจะบ่เข้าข้างแฮนซัมเลยโอ้โรงพยาบาลช่วยผมด้วยผมบ่ไหวแล้ว เออเอ ในที่สุดแฮนซัมก็ทนบ่ไหวเขาได้ล้มลงหมดสติและคอยลืมตาขมิบขมิบขึ้นมา เช้าแล้วเหรอเนี่ยทำไมเราไม่รู้สึกปวดตัวเลย ฮะ ซิวซิวซิวนี่แม่นี่แม่เมื่อแฮนซัมตื่นขึ้นมาเขาก็เห็นชายคนหนึ่งที่นอนตายอยู่ต่อหน้าเขาแต่เขาก็ต้องตกใจพอชายคนนั้นหน้าตาและหุ่นห้อยคล้ายคลึงกับเขาเฮ้ยคือหน้าคุ้นๆแต่ว่า เอ๊ะแปลกมากทำไมมันเหมือนตัวเราจังเลย เออเว้ย ไปถามหลวงพ่อดีกว่าดอกเมื่อเกิดความสงสัยแฮนซัมก็ได้ไปถามหลวงพ่อเพื่อให้ฮู้แจ้งกับสิ่งนี้ หลวงพ่อครับ ผมเห็นชายคนหนึ่งนอนตายอยู่หน้าโรงพยาบาลบ่ฮู้ว่าเป็นไผ แต่หน้าเหมือนผมมากเลย แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นคือพวกแมวได้กัดกินร่างกายของเขาอย่างสยดสยอง
โยมฟังอาตมานะที่โยมเห็นน่ะคือตัวของโยมเอง
หามันจะเป็นไปได้จังไดผมก็อยู่นี่ไง ผมจะตายได้ยังไง
โยมได้ตายแล้ว
ไม่จริง อย่ามาเว้าจังซีนะหลวงตา
ถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ลองหันหลังไปดูสิ
ไหน เออ ฮะ ไปใช้กรรมในนรกกัน
ลงไปทรมานน้ำกัน
หลวงพ่อจอยเสอะช่วยผมด้วย
เอาหลวงพ่อก็ช่วยบ่ได้ดอกเนาะ เวรกรรมจริงๆ
แฮนซัมได้ลงไปใส่กรรมในนรกเขาถือทันยมบาลทรมานด้วยการให้อสูรแมวโพงกัดกินห่างกายเขาเจ็บปวดรวดร้าวอย่างที่บ่เคยเจอมาก่อนและจากนั้นมาแฮนซัมก็บ่คิดที่จะอยากกลับไปเกิดอีกเลยนี่ละนะครับการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นบ่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้รับผลกรรมเช่นกันเพราะฉะนั้นพวกเฮาควรสร้างความดีเพื่อที่จะบ่ลงไปเจอท่านยมกาในยมบาลจัดการมันเลยทอมจัดการมันเลยเพราะเราไม่เคยเมตตาและปราณีใครมันทำอะไรมาเราก็ให้มันเจอแบบนั้น